ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผึ้งหลวง บ้านแรมบ้าครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับชัยชนะในไฟต์นี้เลยครับ
ครับ ครับ
เป็นไงครับไฟต์นี้ตามแผนไหมครับ
ก็ ออกอาวุธตามแผนครับ แต่เอาเขาไม่ลงครับ
อือฮึ
พยายามว่าจะน็อกเขาให้ได้ แต่เขาทนมากครับ
ที่ถามจริงๆมันแปลกใจไหมเขาดูเพราะเราดูก็เห็นว่าเขารับอาวุธเยอะมาก
ใช่ครับเขารับอาวุธเยอะมากครับ แปลกใจมากครับ
อือฮึ
เขาทนจริงๆครับ
อือฮึ
โดนทั้งศอกโดนทั้งลำตัวก็ไม่ลงครับ
อื
<laughs> สู้ดีมากครับ
ม ก็สู้มากเลยแบบแล้วก็เดินเดินชนเราด้วยในบางจังหวะ
ครับ ครับเดินชนด้วยครับ โดนแข้งโดนอะไรก็เดินชนแข้งเลยครับ
แล้วเรามีเจ็บเนื้อเจ็บตัวอะไรไหมครับ
ก็นิดหน่อยครับ
อือฮึในยกที่เราหนักใจมากที่สุดนี่ประมาณยกไหนครับ
ยกแรกครับ ยกแรกเพราะว่าเราออกอาวุธไปเขายังไม่เท่าไหร่ครับ
อือฮึ
เขามีหมัดมีอะไรครับ ยกแรกก็
อือฮึ
ครับ ก็พยายามเตะท่อนแขนเตะลำตัวให้เขายุบครับ
อืม แล้วพอเขาเดินเข้าหาเราบ่อยๆอะเดินบี้ติดๆเนี่ยเราเป็นไงเรารู้สึกไงรู้สึกหวั่นไหวบ้างไหม
ไม่หวั่นครับ ก็
ไม่หวั่น
ดีนะครับ เราจะได้ออกอาวุธใส่ได้เต็มที่ครับ
อืมก็คือเป็นฝ่ายเลือกดักออกอาวุธเลย
ครับ ใช่ครับแต่เขาก็ทนครับเขายืนได้
ตั้งแต่ต่อยมวยมานี่เป็นไงครับเราเคยเจอคู่ต่อสู้ที่เรียกว่าท่าทรหดเยอะขนาดนี้
ก็เคยเจอครับ เคยเจอเหมือนกันครับ
นี่ถือว่าเป็นที่สุดเลยไหมครับ
ก็ยังครับ ยังก็
ก็ยังอะ
ครับ
ที่สุดที่เราเคยเจอนี่ใครครับพอจะเล่าได้ไหมครับ
โอ้น่าจำไม่ได้แล้วครับ
อือฮึ
ก็มีหลายคนอยู่ครับ
อ๋อมีหลายคนอยู่นะครับตอนนี้เราปกติเนี่ยที่ผ่านมาเราสร้างสถิติในการน็อกเอาท์เนี่ยติดต่อกันมากี่ไฟต์แล้วครับ
<laughs> 9ไฟต์ครับ ไฟต์ที่10ไม่ได้ครับ
เหรอ เสียใจไหม
<laughs> ก็เสียใจครับ
อือฮึ
วางแผนว่ากะว่าจะมาน็อกเขาให้ได้เลยครับ
คือเราก็มั่นใจอย่างเต็มที่แต่ปรากฏว่ามันน็อกไม่ลง
เขามั่นใจครับ ครับน็อกไม่ลง
เป็นไปได้นี่อยาก rematch กับเขาอีกไหมฮะ
ก็ได้ครับ แล้วแต่ทางผู้ใหญ่ทางโปรโมเตอร์เลยครับ ผมพร้อมสู้ทุกคนเลยครับ 135 ปอนด์
อืมในพิกัด135ปอนด์นี่ถ้าพูดถึงนะตัวเราเองเนี่ยถ้าพูดถึงนะ
ครับ
สมมติตัวเราเองเป็นบอสชาตรี เราอยากประกบให้ตัวเราเองเนี่ยเจอใครครับ
ครับ <laughs>
<laughs>
ถ้าประกบเองก็ต่อยกับพี่รถถังเลยครับ
เฮ้ย best of the best best of the best หวังว่าจะมาถึงวันนั้นนะครับ
ครับ ก็พยายามครับ ก็พยายามไปให้ถึงฝันครับ
แหมแต่ก็ไฟต์นี้ไม่สามารถน็อกได้
ครับ
แล้วก็ไม่ได้รับโบนัส
ครับ
แหมเสียกำลังใจไหม
ก็ไม่เสียกำลังใจครับ สู้ครับ สู้ทุกไฟต์ครับ ถึงผลจะออกมายังไงผมสู้ให้เต็มที่ทุกครั้งครับไม่ให้ทีมงานเสียใจครับ
อือฮึ อือฮึ สุดท้ายแล้วนะครับผมว่า หลังจากไฟต์นี้คงจะมีคนตามเชียร์เราอีกเพิ่มขึ้นอีกเยอะ
ครับ
ฝากถึงแฟนๆที่กำลังจะตามเชียร์เราอยู่นะ
ก็ฝากถึงแฟนๆที่ เป็นกำลังใจให้ผึ้งหลวงนะครับ ต่อไปก็จะทำสถิติให้ดีครับ ต่อยให้ดีทุกไฟต์ครับ ให้มัน ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม